เอาเหตุการณ์ต่อไปก็ตกใจค่ะเพราะว่าที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
อืม
มีสองโจ เป็นแบบแก๊งเลยอะเรียกเป็นแก๊งสองคนเนี่ยออกตระเวนลักขโมยรถจักรยานยนต์ของคนในจังหวัดภูเก็ตคุณ
อืม
โอ้โฮ
โอ้โหจะจับได้ไล่ทันหรือเปล่าตามไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับสิบสาม หมู่หนึ่งตำบลวิชิตนะคะเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีวัยรุ่นเนี่ยหลายคนอันนี้สามคนเลยนะคุณเห็นไหม
ครับ
สามคนนะนำรถจักรยาน Honda นะคะหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ขอไข่สี่แปดศูนย์สองภูเก็ตมาจอดไว้หน้าบ้านแบบนี้
อืม
แล้วรถจักรยานยนต์คันนี้ ไม่ใช่ว่าของใครคนใดคนหนึ่งในสามคนนี้นะแต่ว่าเป็นรถจักรยานที่ไปขโมยมารถจักรยานยนต์ที่ไปขโมยเขามา
อ้าว อ๋อ เหรอ
หลังจากมาจอดแล้ววัยรุ่นชายอีกสองคนน่ะ
ทำไม
ก็เดินเอารถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งมา
โอ้
แล้วก็ขับขี่หายไป
นี่ ๆ ๆ ๆ
นี่ปล่อยให้เพื่อนอีกคนนั่งเฝ้า
โอ้
อ้าว
คุณดู เออเขาทำกันเป็นขบวนการเหมือนกันนะ
ก็คือ เอารถคันหนึ่งที่ขโมยมา ไปขโมยต่ออีกคันหนึ่ง
อ่า ถูกต้องซึ่งสองคนที่ขี่รถหายไปอ่ะก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะแต่ไปขโมยจักรยานยนต์คันที่สองซึ่งเป็น
เออ
Honda รุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีแดงเหมือนกัน
ครับ
อืม
คันแรกเนี่ยเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีขาว
อืม
แล้วคุณค่ะแล้วเนี่ยรถเขาก็จอดอยู่ที่เนี่ยหอพักเนี่ย เจ เจ Mansion หมู่หนึ่งตำบลวิชิต
ครับ
แล้วก็พากันขี่หลบหนีหายไปอ่ะคุณดูสภาพเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยขโมยกันเป็นแบบ
นี่ ทอดๆ
ง่าย ๆ เลยอะ
โอ้ง่ายๆกันแบบนี้เลยผู้เสียหายพากันมาแจ้งความถึงโรงพักเลยนะคะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พาตามตัวเลยสามคนวัยรุ่นในภาพนี้มาเลย
ค่ะ
อืม
ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่จับตัววัยรุ่นที่อยู่ในภาพมาได้สองคนค่ะ
เออ
อืม
อย่างที่เห็นเป็นเยาวชน
ครับ
อายุเนี่ยสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะ
สิบเจ็ด ปีก็ริจะเป็นโจร
แล้วมา เออมาเป็นโจรอ่ะคุณ แล้วเขาก็ยอมรับสารภาพว่ากระทำความผิดจริงส่วนอีกคนตอนนี้หลบหนีเพราะมีทั้งหมดสามคนจับได้ละสองคนนะคะเดี๋ยวเร่งติดตามตัวไม่รอดแน่นอนบอกเลยแหมหมดอนาคตจ้ะ
อืม ไม่รอดหรอก อืม